สวัสดีครับนายออนทัวร์ครับมื้อนี้เพราะว่าเฮาสิมานั่งเรือไปชมบรรยากาศนะครับให้พี่น้องเบิ่งว่าเขต อำเภอสามชัยนี่มันมีอีหยังให้เบิ่งแน่ อยู่เนาะมื้อนี้นะมันเป็นตาเที่ยวบ่อ่า นี่ครับมีไอ้ไทยไอ้บนแล้วก็เสียยงครับ
ครับสวัสดีครับ
เสียยงครับอ่า อันผู้ขับเรืออันไอ้วุฒบ่
กูดี
อูดี้เออผู้ขับเรือครับนี่หนุ่มรอครับ
กูดีหนุ่มรอ
นี่มันจะยอดแสงน้อยนะครับเพราะว่าซุมผมอันนี้เพราะว่าที่ขับไปขับมาเอ่อชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับนี่ นี่ครับบรรยากาศ เขาเขาเอิ้นเอียงก่อนนี่ห้วยเอียงก่อนไอ้
สังกะ
ห้วยสังกะห้วยสังกะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันที่ส้นมานี่
ลูกเอิญ
นี่ครับ
จะขึ้นไปไหม
เดี๋ยวบรรยากาศ บรรยากาศห้วยสังกานะครับมันมันเสื่อมต่ออัน เครื่องลำเปล่าเขาบ่ เสื่อมเสื่อมตอนไว้ โอ้เครื่องลำเปล่าบ้านโคกโยครับ นี่ มาทานอาจารย์ มันบ่คุณแม่ มาทันมีหยังตี โอ้ นี่ครับเขาซุปบรรยากาศไปเรื่อยครับผม มันบ่ ถึกบ่ถึกบ่ โอ้ โหมผิดทางแล้วแม่ไม่อยู่ทางเบียนน้ำโหม <laughs> บ่ เราทำไมนะครับ อย่าเพิ่งเอาลงนะครับเด้อ บ่บ่มีไอ้บ่มีนี่ครับสะดุ้งครับ อย่างนี้เขาเปิดซีรีส์ไว้เขาเปิดซีรีส์บ่แม่นบ่เปิดซีรีส์แล้วอืม ซีรีส์นี่คือหยัง คือตำรวจเด้
นี่คือย่ามป่าเบิด
นี่ครับ ทัก การหาอยู่หากิน การหาอยู่หากิน ตามภาษาชาวบ้านครับ
เอาพอดี
อ่ะ ถึกบ่บัดนี้ถึกบ่
แต่ว่าปลาหนึ่งตัว้
โอ ถือกี่ตัวนี่
ยกไปได้ได้ร้อยตัว โอ้สิออกหัวหัวหัวซอยแล้ว
<laughs> มื้อนี้มาท่องเที่ยวครับมื้อนี้มาท่องเที่ยวนั่งเรือครับ
ปลา
อ่า สัมผัสนะครับการนั่งเรือมันเป็นยังไงครับ
อ่ามันเป็นงกเงกงกเงกครับ มันบ่เมาก็คือสีเมาแล้วต่อไปนี่ มันรู้สึกว่างงเงกงงเงก
ไอ้เกียวกำลังมาเอางานฮะเนี่ย
เริ่ม เริ่มสิวินล่ะ
เพื่อนกำลังมาเอางานเนี่ยกินข้าวเนี่ย
เอาเจ้ากินแล้วบ่เจ้านี่ครับโอ้ยระวังมือเนาะ
นี่ครับ
ได้มันเพอเว้ย
<laughs> ไม่เพิ่งก็นอนแล้วบัดนี้
ฮะ
เพิ่งก็นอนแล้ว
โอ้ปลาพันขึ้น
อ่า
ปลาขึ้นเอาเด้อ
อืมนี่ครับสองฟัง เสียวอันนี้ฟังเขมรครับ <laughs>
ฟังนี่ฟังคนไทย
อ่า
ฟังนี่ฟังคนลาวแต่ว่าเป็นสัตว์
นี่ฟังนี่ฟังพวกเราเออ มื่อนี้เมาเมาเรือครับมื่อนี้เมาเรือมาครับ
เอา
โอ้ยสุดยอดครับบรรยากาศครับบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ การที่ขี่เรือเป็นไงเออนี่การที่ขี่เรือเป็นไงนี่ เออ นี่ ทำไมนายขับมาไอ้ส้นต่อ
เอาปลามันอยู่ฟังเนาะกลางน้ำมันมีต่อ
เออนี่เรา นี่ครับ
ตักต่อขวาครับ
ต่อ
ตักต่อขวายัน
ครับสองฝั่ง แม่น้ำครับ ของเอิญห้วยสังกาครับนี่
แล้วแล้วนี่ แถวหน้าของพ่อ หน้าของพ่อ เออพ่อเออเออ
สุดยอดครับวิวนี่ ให้พี่น้องได้มาสัมผัสเบิ้งครับผมคนอยู่ต่างประเทศบ้านเฮาน่ะอายุหันมันว่าสัมผัสธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่อันนี้คือธรรมชาติเลยครับพี่น้อง นี่สองทางนี่ เดี๋ยว ขี่เรือเครื่องมาเลยมื้อนี้ ไอ้ไงเป็นจัดให้ครับ สองฝั่งทาง อันนี้ก็เติมน้ำมันไปเรื่อยครับเติมน้ำมันไปเรื่อย
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
น้ำมัน ไป
โอ้เขาบอกเขา
โอ้นี่ครับ สองมั่งสองฝั่งนี่ติดปลูกเขาเอิ้นเนี่ยก็ เศรษฐกิจพอเพียงหน่อยเนาะ
พอเพียงเศรษฐกิจครับ
พอเพียง <laughs> นี่ครับ ไอ้ไฟมันจัดให้ครับเมื่อนี้เพิ่นว่าเออมาถ่ายแบบธรรมชาติบ้านเฮานะ โอ้สุดยอดมากเลยครับ สองฟัง ไหวครับ
ก็วางสาย
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ว่าคุณเรียกมัน
เนี่ยครับเขาอีถามเขาเพิ่นไปครับว่าได้หยังบ่
โยกโยกโยก โยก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 
แต่บ่หมานบ่หมานบ่ โอ้ยโดดออกแล้วโดดออกแล้ว โอ้ยโดดออกแล้ว
เดี๋ยวไปบนนี้
เดี๋ยวพ่อมาเบิ่งไฟนะครับ
เฮ็ดได้เฮ็ดแบบว่าเรื่องนะ ครับขาดครับ มันต้องเฮ็ดแบบว่าเงินเฮ็ดกับบ่พลาดเลยเนาะ
อืม
มันต้องเฮ็ดให้สิบล้อข้ามได้พุ่นเนี้ยเอารถพ่วง
แม่นแม่นเนาะไอ้
เอารถพ่วงแก่พุ่นเด้
นี่ครับ
งบประมาณยังถามนู้นเป็นงบประมาณรัฐบาลนี่เป็นไงผู้ใดมาสั่งนี่
เอาให้ให้อธิบายเอาให้อธิบายเลย
ทำงบประมาณนู้นรัฐบาลผู้ใดมาสั่งนี่
เออ
เฮ็ดจะมีเฮ็ดเป็น
เออ
เดี๋ยวคืนไปให้บ้างป้ายของหู เป็นเป็นงบประมาณของไผแล้วก็ไผเป็นผู้สั่ง งบสามสี่ห้าล้านเห็นบ่ครับ
โอ้ยไม่ครับขาดครับ
เดี๋ยวยับเดี๋ยวครับนี่
นี่ครับ
มันบ่ได้บ่ได้งบสี่ห้าล้านนี่เฮ็ดจังนี่บ่ผ่าน
นะครับก็ได้เป็นมา
ถ่ายถ่ายถ่ายเบิ่งเหล็ก
ทางนี้ครับ
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน เนี่ยนี่ล่ะ ออกเอาช่องแปดทั้งมือนี่ เอา
อ่า
นั่งจากกันขึ้นไปให้ไป
จัดการ บอย
ขึ้นไปนะมันสิฮู้เลยว่าเป็นของไผรับผิดชอบแล้วก็ให้มันมาแก้ไขมา
นี่ อืม
อันนี้ที่ แก้ไขแก้ไขบ่ได้
บรรยากาศนะครับ ให้บรรยากาศให้พี่น้องมึง
ไอ้เรื่องนี้คือปลาสบายเข้าจังนี้ ผมเจ้าได้วะ เป็นปลาสบาย
อืม
ว้าย
นี่
เขาเจ้าบ่เอาดอกปลาสบาย
มานบ่ครับมานบ่ อืม
มันไม่เคยป่าไม่เคยเบิด
นี่ครับการหาอยู่หากิน ตามภาษาชาวบ้านครับ
ตามพุทธปัญญา
ตามภูมิปัญญาครับ อืม กลับเลยก็ได้ครับกลับเลยก็ได้ลงไต่ ลงไต่
นี่ลงไปใส่อีก
บ่ลงไต่ไหมลงไต่ไหม
ไปกับไผอะ
ไต่กลับขึ้นครับเนี่ย จอดเลยจอดเลย หมอบแล้วหมอบแล้ว หมอบแล้วนี่
ออกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมาไทยบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งครับผม แต่ว่าป่ามีอยู่ป่าอ่าสวายมันได้เพราะว่า ผมถ่ายไม่ได้ครับพี่น้องเพราะว่ามันเปิดเครื่องเสียงหามไปไม่ได้เนาะครับ
เนี่ยพอดีพอดีครับพอดีครับผมทาง
นี่อะไร โอ้ถือกันบ่ นี่ครับเพชรงมมาผิด สี่หาล้านนี่ว่าสั่น <coughs> เพิ่นว่าครับอันนี้มิตรผู้รับเหมาแล้วเพิ่นว่าสี่หาล้านนี่เฮ็ด จังสี่พานครับ โอ้สุดยอดเลยครับบรรยากาศ ขากลับเลยครับเด็กพี่น้องขากลับ <coughs> มื่อนี้มาขี่เรือครับมื่อนี้
รถรอไปเลย รถรอไปเลย การหลงมันอยู่ไหน
เอารถมาได้บ่
บอกว่ามันมันแกบอก
รถมาได้บ่ รถขี่มาได้บ่ไอ้ โอ้ขี่มาได้ นี่ครับ พยอดแสงแล้วเดี๋ยวท้ายกับหลังเลย
หน้ามันที่เราไม่รู้หรอ แนวจวดแนวจวด
แนวจวด แนวจวดแนวจวดแนวจวด
มาสมอครับ
ผมสมอ ผู้ใดอยากได้บรรยากาศเอาสิให้มาได้อยู่อยู่ใส่ไอ้แนะนำไป นี่ครับ การที่วิถีชีวิตของภาคอีสานนะครับผู้ใดอยู่ใกล้น้ำก็หากินน้ำป่าน้ำหยังนะครับอยู่น้ำคลองน้ำนี่ ไปสิ โอ้สุดยอดมากเลยครับ บรรยากาศยังดีนะครับ แถวบ้านผม ได้ได้ยังได้ โอ้คือโค้งเคียงโค้งเคียงดีวะ เดี๋ยวซิม ส่งครับ อ่าเขาโค้งครับ ยอดวิวนายอันทั่วตกครับครับตอนนี้ก็ได้ ไอ้เพิ่นส่วนมากินปลากินหยัง ทีมงานรถแมคโครครับ
แม่โคก็เฮ็ดงานบ่ได้
อืม
ตกงานคือกัน
ตกงานกัน
ครับตกงานครับหางานบ่ได้
อ่า
มีงานแต่บ่มีปัญญาเฮ็ด
อ่า
ฝนมันตก
อ่า
เออ รถมันแล่นบ่ได้
อ่า
แม่โคเฮ็ดได้แต่รถแล่นบ่ได้
รถแล่นมาได้แม่น
น้ำมันก็เบิด บ่มีเงินเติมน้ำมัน
เดินเดินเดิน นี่ครับผู้ละคนกับมานอนอยู่สิมาเป่าได้บ่ครับได้บ่ นี่ครับวิถีชีวิตก็ยังสี่ครับ ของภาคอีสานเฮาเนาะผู้ใดอยู่ใกล้น้ำก็หากินน้ำน้ำครับ ต่อต่อต่อ ต่อต่อ เนี่ยครับตามภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ถ้าไปเฮ็ดก็บ่ได้กินครับ ยามแล้วให้แล้วนาจังซี่เขาก็ ต้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ แต่ว่ามีช่วงหามอยู่ห้าม เขาห้ามจักมือไว้ เขาห้ามจักมือ
ฮะ
เขาห้ามจักมือ
ลง ลงลงหาพักหาบ่ ลงหาพักหาบ่ ลงหาพักหา
ลง
ลงหาพักหา
ลงหาพังหาครับ
ครับ
นี่
มาลงหาหน้าที่พักหาหน้าที่เลย
<laughs>
ลงลงหามือพักหามือ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คือลงเต็มที่เลยเลย
เออเดี๋ยวนี้เปิดเสรีเสรีเลยแล้วแต่สิลงบ่ลงก็ตาม
อ๋อลงแต่ที่เลยว่าสั่น ที่เลย
ผู้ใด อยากลงก็ลง
ไอ้ลงไปพุ่นเลยเด้อลงทางใต้เด้อ ลงลงไปใต้อีกนะ
น้ำมันสิเบิด
พอสะพานนะครับพอสะพานให้คุณครับ นี่คือสะพานเนี่ย
อ่า สะพานครับนี่สะพานขามครับ สะพานขาม
มีมีลิฟต์
นี่ครับนี่เออ อ่า
มีลิฟต์เว้ยเฮ้ยเขาเด่น
นี่ครับ
ของงบประมาณเนี่ย
นี่ครับ อ่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยังครับนี่
ลวกน้ำขอกมาสบายครับ
ลวกหนังทอดปลาส นี่ครับ ยอดมากเลยครับนี่ นี่ครับการบรรยากาศนั่งอยู่นั่งกินครับ อยู่ กระท่อมปลายนาครับ ตอนนี้ นี่ครับ เขาต้อง เอาแช่โซดาวะครับ
ครับต้อง
เพื่อเพื่อเพื่อยังครับ
เพื่อ
<laughs> เพื่อตามกันเลยเพื่อเพื่อถามกัน
เออ
โอ้
นุ่มเนี่ย
ให้มันนุ่มเออให้ดับข้าวเนี่ยเออโซดานี่เพื่อดับข้าวครับ อืม
เนื้อนุ่มด้วย
ยอดเนี่ยแมนครับ
เอา
ตึง จักหน่อยตัว
เนี่ย
ตึง
แมน
เฮ็ดขึ้นเลย
กลมมันสิบ่เละ
โอ้สิบุเละนี่ครับ
ย่ามันบ่ใส่
เชฟเชฟเชฟเพิ่นสุดยอดเลย มาตอนเนื่อง จากที่ขี่เรือมาครับ นี่ครับซุ่มเอยเพิ่นนั่งกินยังครับ
หลงสนไหม
เพิ่นลงเอียงครับขึ้นเซ่อันนี้ครับนี่นะครับ
ง่วงเขา
งอบงอบงอบ
แล้วครับ แนะนำซื้อครับ แนะนำซื้อเลยครับ แนะนำซื้อเลย
งอบงอบอยุธยา
แนะนำชื่อสิคะชื่ออะไร
เหรอคะอุ๊ยคุณยายคิตตี้ค่ะ
เออได้คิตตี้
อันนั้นเลยคุณยายคุณยายเจียว
คุณยายเจ๋ว
อ๋อเป็นคุณยายวันเนาะ
มันเฒ่าบัวนี่ล่ะว่าไหม น้องเจียวแบบ
อันนี้ผู้ใดนี่
อันนั้นยังออมแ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 อมเจแอม
โอ้เมียสิยง
เออเจแอมบ่แมน
โอ้ บ่แม่นบ่แม่นโอ้
ผู้บังคับบัญชาเสียยง
โอ้โหครับเออเก๋ครับ
อันนี้บัดนี้อันนี้เลยเจยังแนะนำตัว
โอ้ยยังไงเนี่ยน่าเป็นอย่างน้อยหนาแลน่ะดังว่ายังสิออกน้ำมูอยู่
เอา ตัวบ่ต้องเอามาให้เย่บัดนี้พุ่นตัวแม่พุ่น
อ๋อมีการสุกกล้องพร้อมครับตอนนี้ครับ
เย่บ่ต้องการออกชื่อ
นะ
เย่บ่ perfect
ลูกพี่ผม entertain เนาะครับ แซ่บบ่ครับ
เขาสลีปปิ้ง
บ่ผมมูจากเลยแซ่บบ่ครับ
พวกนั้นมีเปลี่ยนเมี่ยงนอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินข้าวปลาริมคลอง
ถามแน่บัดนี้
อะไร
ไว้ริมเขื่อน
คือได้การเนี่ยนี่
อันไหน
นี่เดี๋ยว
เอามันสูตรปิกนิก
ว่า
อันนี้อันนี้เขา
มันบอกเขาจะบอกซื้อค่ะแต่ได้ล่ะนี่ปิกนิกนี่นี่
ประยุกต์ได้
ปิกนิกนี่นี่
ปตทด้วยครับ ถ้ามีน้ำกินน้ำใจก็มาเป็นสปอนเซอร์ให้นายอันทั่วนี่ ปตทก็ได้เอออู้ได้ดีปตท
นี่บอก
โฆษณาความโฆษณา
อ่าโฆษณา
ปตทนี่มีคุณภาพนะเกรดเอนะคุณภาพนะปตทน่ะ
เออ
ผู้ใดมาเปลี่ยนไป
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ปตท
นาย
ผู้ใดมาเปลี่ยนแกกันอยากได้สถานปตท
เอาขออีถามคนโม่ดิซอ
เติมน้ำมันก็เติมแต่ปตท
บ่ซอเออแป๊บเดียว
เออ พีทีนิดหน่อยค่ะ
เออ
เขาสิบาบาเขาไปถล่มพีทีอีกนี่
บ่บ่เป็นหยังครับ พิธีก็เฮ็ด
แค่ว่าเรียน
เฮ็ดเฮ็ด
แต่ที่พูดมานี่พูดเล่นนะคะ
อ่า
รักใครรักมันนะคะ
มานครับ
อันนี้แก๊ส
เดี๋ยวนะเจ็ดเจ็ดยังครับ
ต้มเนาะอันนี้
น้ำดื่มก็กาสิงนะคะ
เดี๋ยวครับพี่เอ่อถอดถอดถอดหมดเลยบ่ครับ เดี๋ยวอันเพิ่น เพิ่นมาเกี่ยวเขาครับแล้ว
เกี่ยวกับพ่อ
มันมาเกี่ยวเขานะปัง
เกี่ยวเขาหน้าปัง
กินข้าวปลา
กินข้าวปลานะ
นี่นี่นี่
ริมริมเกลือน้ำเปล่า
เฮียตอดเฮียตอดเนี่ยน้ำตาสิงของเฮียตอด
น้ำเปล่า
อันไหนสอวู้เขาไว้ให้เปิดเส้นผมหรอกเฮียไปหาโฆษณา
เอาโฆษณาให้เขาค่ะเขาโอนไม่ให้
เขาสิจับโฆษณา
ตัวเยอะจะไร
บ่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 เขาเขาเขาสิว่าดูถูกเขาอีกนะ
บ่เอาหงทองเนาะ
นี่
ใส่ระวัง
แซ่บ
ใส่ระวังยากอีหลีทุกมื้ออยู่ยาก
นะ เป็นยังครับอยู่เนี่ย
แม่ปะน้อมมาบละ
โอ้นี่ อันนี้ของซ้อน้อมครับนี่
น้ำจิ้มคุณนิดนึง
นี่แม่ไอเอ็มร้อยห้าสิบแม่
โอ้ยบ่เอาซ้อ นี่ครับ
โฆษณาให้เขาหลายเขาบ่ได้ให้ค่าโฆษณา
บ่บ่บ่ได้ไม่ครับ ถ้ามีกระจิกกระใจโอนเงินขึ้นมาซื้อเราโลด